นี่คัน คัน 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 คันเหรองับ <laughs> คันเหรอ โอ้ยหาว เอา เอา คัน เดี๋ยวต้องอาบน้ำอีกแล้ว เนาะ ฟิงก็คัน คันกันใหญ่เลย มาค่ะ เอ้ยยี่ขี้ตาเด็ สวัสดีตอนเช้าก่อนเด็ก สวัสดีตอนเช้าก่อนแม่ดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย โอ้มีขี้ตา มีขี้ตา ตื่นเช้ามีขี้ตาด้วย เดี๋ยววันนี้แม่จับอาบน้ำนะฟิงนะ จับทั้งคู่เลยเอา เออ เนี่ย มีสัตว์เลี้ยง เลี้ยงน้องหมาก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆเจ็บป่วยก็ต้องพาไปหาหมอ หาข้าวหาปลาให้กิน นะเหมือนเลี้ยงหมาน่ะเหมือนเด็ก จับอาบน้ำต้องจับอาบน้ำอาบน้ำเองไม่เป็น หาอาหารเองไม่เป็น แต่ถ้าหมาจรเนี่ยเขาดูแลตัวเองเขาได้ น้องหมาจรเขาจะดูแลตัวเองเขาได้ เนี่ยถ้าปล่อยออกไปข้างนอกเนี่ยอดตายแน่เลยหาอาหารเองไม่ เป็นนะเนี่ย ฮะ เนื้ออ้วนเนาะ อืม เช้าเช้า ยังเช้าอยู่เลย ไปละทำงาน